อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอ่าชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มาดูน้ำป่านะครับ เฮ้ย มาแรงนะครับเนี่ย น้ำขึ้นอย่างเดียวเลยไม่มีลงเลยนะครับผม โอ้โห อันนี้เป็นมวลน้ำมหาศาลของอ่าโซนอ่าหมูสีนะครับผม หรือว่าเทศบาลหมูสีนะครับ เทศบาลหมูสีตำบลหมูสีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ มวลน้ำมาแรงมากครับ ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลดเลยนะครับผม อืมการจราจรก็ค่อนข้างจะผ่านไปได้นะครับ เฮ้ยน้ำมา เฮ้ยอันตรายครับนี่ น้ำขึ้นอย่างเดียวนะครับ ไม่มีลดเลยดูดิเห็นไหมจะสังเกตได้กับมุมผนังทางนะครับผม โอ้โห น้ำกำลังมาเลย ตอนแรกผมไปที่เขาใหญ่นี่น้ำมาไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็ อ่าล้นเอ่อข้ามถนนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าอ่าน้ำป่ามาแรงครับผม อันนี้มวลน้ำลงมาจากทางเขาใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นน้ำคลองที่หลากมานะครับ อือหือแต่ว่าเขามาไม่นานนะครับ ก็ประมาณสักวันกว่าๆก็น่าจะยุบลงนะครับผม เพราะว่ามวลน้ำก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เอ้ยแต่มันขึ้นไม่หยุดเลยอะ <laughs> น้ำขึ้นไม่หยุดเลยครับ เดี๋ยวผมจะหลบไปมุมนี้ก่อน เดี๋ยวรถซิมาตำผมอีกอะโอ้โหครับ โซนเทศบาลหมูสีนะเนี่ยเอาไอ้น้ำนี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ไม่มีแน่นอนครับถุงยางชีพ มีปลาหรือเปล่าอ่ะข้ามถนนมาแล้ว โอ้โห น้ำมาไวจริงๆครับ อันนี้ฝนตกแค่สองวันนะครับเนี่ย น้ำยังมาแรงขนาดนี้นะครับ อื้อหือดูครับ จะเห็นได้จากการที่ อ่า น้ำเอ่อข้ามมานะครับเนี่ย เฮ้ย บ้านหลังนู้นท่วมแล้วมั้งเนี่ย ลักษณะ เฮ้ย ถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีก้อนหินกั้นเนี่ยผมว่าท่วมแน่นอนเลยเนี่ย ดูดิ อื้อหือ นี่ผมยืนอยู่บนสะพานนะครับ เฮ้ย <laughs> แล้วเห็นน้ำมาแรงน่ากลัวยัง ดูดิ โอ้โห มันจะเป็นช่วงโค้งนะครับ พอช่วงโค้งปั๊บตรงนี้มันจะเป็นทางตรง พอเป็นทางตรงมาปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นโค้งครับ พอโค้งแล้วน้ำมันมา มันลัดโค้งไม่ทัน มันก็จะเตลิดข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็จะเข้าที่ของ อ่า รีสอร์ทหรือว่าของชาวบ้านนะครับ ก็จะไหลทะลักเข้าไปก็น่าจะมีเสียหายแหละเล็ก ไม่เล็กก็น้อยนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีผนังกันนะครับ นี่ก็คือหินเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว เรียงด้านข้างกัน เวลาน้ำมันขึ้นแล้วมันก็ทะลักไปนะครับผม เห็นไหม น้ำมันขึ้นแล้วก็จะทะลักข้ามไป อ๋อพระซ้อนมอไซค์ <laughs> อ๋อ เฮ้ยบรรยากาศน่าตกปลาจัง นะ ปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าน้ำมาแรงครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าโซนปากช่องจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นมาขนาดนี้ผมว่าปากช่องนี่น่าจะ ท่วมอีกรอบหรือเปล่า ถ้าภายในสามวันเลยนี่ถ้าน้ำไม่ลงเลยนี่ผมว่า ปากช่องได้ได้ท่วมอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ คิดว่านะครับ ที่ผมคิดไว้นะ เนี่ยเป็นไงครับมวลน้ำ น่ากลัวครับเนี่ย ไม่น่าเลยทำไมต่างจังหวัด เขาถึงบอกว่าน้ำมาแรงน่ากลัวเป็นแบบนี้นี่เองครับมาแบบที่เราโดยไม่ได้ตั้ง ตั้งตัวนะครับผม อันนี้นี่เมื่อวานน้ำผมไปลอยกระทงน้ำยังไม่มีนะครับแต่พอ พอเช้ามาวันนี้น้ำขึ้นเอาขึ้นเอาเลยครับเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ขึ้นน้อยๆนะครับขึ้นไวมาก ขึ้นไวจริงๆครับ ขึ้นแล้วไม่ลงนะครับ แต่ก็ประมาณสักอีกครึ่งชั่วโมงกว่าๆกับสองชั่วโมงก็น่าจะแห้งนะครับเพราะว่าด้านท้ายด้านบนไม่มีน้ำแล้วแหละ คิดว่านะ เผลอๆมีเป็นวันหรือเปล่า แต่ถ้าวันนี้ฝนซ้ำลงมาอีกประมาณสัก สองวันเนี่ยผมว่าได้ท่วมอีกแน่นอนครับโซนหมูสี บนเหลือครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจ อ่าเสี่ยแบงค์นะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ออกเดินสาย ทำคลิปอย่างเดียวครับ เป็นไงครับ มาแรงครับ อ้าวโอ้โหเห็นไหม มันขึ้นอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าลงนะครับนี่น้ำมันขึ้นมันทะลักขึ้นมาอย่างเดียวครับไม่มีลงครับ เห็นไหม มันขึ้นมาบนสะพานอย่างเดียวครับอ่ะมีรถตู้วิ่งผ่าน ให้กำลังใจกัน <laughs> ของช่องทางของเรานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกคันนะครับผ่านมาอ่ะ อ่ะถือว่าได้ผ่าน โซนน้ำ โอ้โหมวลน้ำน่ากลัว เอาทางนี้สัญจรได้ครับรถไม่ติด อ่ะมีสาวๆด้วย โอ้ลูกสาวใครเนาะเนี่ย โอ้โห มาแรงทีเดียว ผมเห็นแล้วน่ากลัวแล้วเนี่ยผมยืนบนสะพานนี่มีความแบบมันสะเทือนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยบนสะพานเนี่ย มันสะเทือนแบบไหลแบบน่ากลัว อืมเป็นไง มีมวลเขามีป่า มีเขียด อ๋อรถ มาแล้วมา ปึ๊บผ่านได้ครับ <laughs> อ่ะผมให้ดูสะพานนี้อันนี้อะไร กรมทางหลวงชนบทนะครับผม อือหือ ตืดๆไปเลย อันนี้มีป่อง มีป่องนี่หย่อนเบ็ดได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้นะ จะไปหาหย่อนนะพี่น้องนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอจบการ บรรยายคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ